วีรกรรมสร้างวีรชน เกียรติภูมิความภูมิใจตราไว้ในแผ่นดิน สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์ขอนำเสนอ สรุปข่าวเด่นในรอบเดือน
ผ่านพบก็ย่อมเป็นศพสยบเส้นคลี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้บริหารที่เคารพครับ เราจะเริ่มต้นไปที่หมวดของสถาบันพระมหากษัตริย์ ศึกษาสงเคราะห์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้เดินทางมาเยี่ยมและนิเทศ ติดตามผลโครงการพัฒนาโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ 13 ครับ
เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2558 เวลา 10 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ดร.พนม พงษ์ไพบูลย์ ประธานฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์ พร้อมด้วยกรรมการบริหาร กรรมการฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์เดินทางเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 13 ตำบลท่าแฝก อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อติดตามผลการพัฒนาโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ด้านต่างๆที่เป็นการพัฒนาและการจัดการเรียนรู้ มุ่งเน้นให้เด็กเป็นเด็กดี ยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาให้สูงขึ้นสอดคล้องกับแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงเป็นครูของแผ่นดิน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ 13 ปัจจุบันมีนายสังวาน เอฟมูล เป็นผู้อำนวยการและดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนควบคู่กับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างต่อเนื่อง ในโอกาสนี้มีนายสุชาติธีระวงศ์พิทักษ์ ปลัดจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมการนิเทศและติดตามผลโครงการพัฒนาดังกล่าวค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เปิดอุทยานซากุระโคจิมิ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ครบ 60 พรรษา พร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่สำคัญของ จังหวัดอุตรดิตถ์และประเทศไทย รวมถึงประชาคมอาเซียน
เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2558 ที่ผ่านมามหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เรืองเดชวงศ์ล่าอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์จัดให้มีพิธีเปิดอุทยานซากุระโคจิมะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครบ 60 พรรษา ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ร่วมกับนายแพทย์โคจิมะสมาคมซากุระไทยญี่ปุ่นและชาวจังหวัดอุตรดิตถ์จัดสร้างขึ้นพื้นที่ 55 ไร่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ลำรางทุ่งกะโลเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประชาชนชาวไทยและญี่ปุ่นเป็นแหล่งการเรียนรู้สำหรับนักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปเริ่มปลูกต้นซากุระจำนวน 112 ต้น มีนายชัดกิตินพดลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ผู้อำนวยการสำนักข่าวสารญี่ปุ่น และที่ปรึกษาเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ตลอดจนกงสุลญี่ปุ่น ณ นครเชียงใหม่ และผู้อำนวยการโรงพยาบาลโคจิมะประเทศญี่ปุ่น ให้เกียรติเป็นประธานร่วมกันในการเปิดอุทยานซากุระโคจิมะซึ่งเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นี้ จังหวัดอุตรดิตถ์จะมีที่พักผ่อนใจของคนอุตรดิตถ์เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญและก็มีชื่อเสียงของประเทศและกลุ่มอาเซียน
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุตรดิตถ์จัดโครงการส่งเสริมการออมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครบ 60 พรรษา
นายนเรศ ศรีภิรมย์ผู้อำนวยการโรงเรียนอุตรดิตถ์เป็นประธาน เปิดโครงการส่งเสริมการออมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครบ 60 พรรษา ในวันที่ 2 เมษายน 2558 เป็นการมีส่วนร่วมในการสร้างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงให้ความสำคัญต่อการสหกรณ์โดยการปลูกฝังการสหกรณ์ในกลุ่มเป้าหมายเด็กนักเรียน เยาวชนและผู้ด้อยโอกาสทางเศรษฐกิจและสังคม โดยโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมดมี 28 แห่ง ให้ความสำคัญและพร้อมใจกันดำเนินการนำร่อง เริ่มออมมาตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2558 ต่อเนื่องไป และเปิดสมุดบัญชี เงินฝากเป็นปฐมฤกษ์พร้อมรับมอบกระปุกออมสินสัญลักษณ์ปี พระราชสมภพคือแพะด้วย
หมวดศาสนาวัฒนธรรมและสังคม จังหวัดอุตรดิตถ์ประกวด To Be Number One ประจำปี 2558 ระดับภาคเหนือ
นายวีรชัยผู้เพียงใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นำคณะชมรม To Be Number One จังหวัดอุตรดิตถ์เข้าร่วมการประกวด To Be Number One ระดับภาคเหนือประจำปี 2558 ณ โรงแรมดิเอ็มเพรสจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ โดยจังหวัดอุตรดิตถ์ส่งจังหวัดและชมรม To Be Number One รวมจำนวน 10 ทีม ใน 8 ประเภท ได้แก่ประเภทต้นแบบ ซึ่งจังหวัดอุตรดิตถ์คว้ามาได้ 8 รางวัลมากที่สุดของภาคเหนือเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน สร้างชื่อเสียงให้แก่จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นอย่างมาก และมีกำหนดจะเข้าประกวดในระดับประเทศที่ Impact เมืองทองธานีทั้งหมด 8 ทีม ในเดือนกรกฎาคม 2558 ค่ะ
แขวงชัยบุรีสปป.ลาวมีหนังสือเทียบเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะร่วมพิธีเปิดด่านสากลภูดู เมืองปากลายแขวงชัยบุรีสปป.ลาว ซึ่งเป็นด่านผาแก้วเดิมเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2558
นายวีรชัยผู้เพียงใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นหัวหน้าคณะส่วนราชการที่เกี่ยวข้องพร้อมสื่อมวลชน ไปร่วมพิธีเปิดด่านสากลภูดูเมืองปากลาย โดยมีท่านสมสวัสดิ์เร่งสวัสดิ์รองนายกรัฐมนตรีลาวเป็นประธาน เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของทั้งจังหวัดอุตรดิตถ์และสปป.ลาวโดยเฉพาะเป็นพื้นที่เขตชายแดน ในโอกาสนี้รองนายกรัฐมนตรีลาวและรองเจ้าแขวงไสยบุรียังได้เดินทางมาเยี่ยมจุดผ่านแดนถาวรภูดูของไทยด้วย
นอกจากนี้ระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2558 แขวงชัยบุรี สปป.ลาวได้เชิญผู้บริหารของจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมงานบุญช้างและงานโอท็อปสานสัมพันธ์2แผ่นดิน
โดยมีนายสมชัยกมลเทพเทวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นหัวหน้าคณะร่วมเป็นเกียรติงานมหกรรมบุญช้างประจำปีณสนามหลวงเมืองไซยบุรีในฐานะบ้านพี่เมืองน้องที่มีพื้นที่ชายแดนติดต่อกันมีนายทองสิงห์ธรรมวงศ์นายกรัฐมนตรีสปป.ลาวเป็นประธานท่ามกลางทูตจากประเทศต่างๆและแขกบ้านแขกเมืองหลายจังหวัดในพื้นที่ใกล้เคียงร่วมงานกับชาวสปป.ลาวพร้อมนี้ยังมีการพบปะกับผู้ประกอบการของแขวงหลวงพระบางเจรจาแนวทางความร่วมมือให้สามารถทำธุรกิจการค้าคล่องตัวขึ้นบรรยากาศในการเจรจามีความพร้อมเป็นกันเองได้รับความพึงพอใจแก่ทั้งสองฝ่ายนอกจากนี้ยังได้ร่วมจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปงานสานสัมพันธ์2แผ่นดินมีพิธีเปิดงานเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ในโอกาสนี้มีนายสินชัยถนอมสินผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนพบปะผู้ประกอบการด้วยมีลูกค้าชาวลาวสนใจยอดจำหน่ายดีมาก
เนื่องในเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์จัดกิจกรรมเยี่ยมผู้สูงวัยอายุเกินร้อยพร้อมกับมอบขนมเค้กวันวาเลนไทน์ให้ด้วย
ซึ่งมีนายชัดกิตินพดลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมนางพรทิพย์ผู้เพียงใจรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์คณะเหล่ากาชาดนายกเทศมนตรีตำบลป่าเศร้ากำนันผู้ใหญ่บ้านลงพื้นที่ส่งความรักและความปรารถนาดีถึงผู้สูงอายุที่มีอายุกว่า100 ปีในพื้นที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์จำนวนเกือบ10 รายพร้อมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคเงินสงเคราะห์ถุงยางชีพเสื้อกันหนาวตามโครงการเยี่ยมผู้สูงวัยหัวใจเกินร้อยเนื่องในวันแห่งความรักและมอบเค้กวันเกิดให้กับนายนพนุชบางอายุ104 ปีที่บ้านเลขที่ 29/1 หมู่ 6 ตำบลป่าเศร้าอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินทางมาปฏิบัติราชการในจังหวัดอุตรดิตถ์
เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2558 ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตยเดินทางปฏิบัติราชการที่จังหวัดอุตรดิตถ์ในการมอบหนังสือการเข้าทำประโยชน์ในที่ดินของนิคมสหกรณ์และเยี่ยมชมการดำเนินงานของสหกรณ์ในจังหวัดอุตรดิตถ์และเป็นประธานเปิดโรงคลุมโรงสีสหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัดแจกรางวัลสมาชิกดีเด่นพร้อมมอบนโยบายเกี่ยวกับการส่งเสริมการดำเนินงานของสหกรณ์ณสหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัดโดยมีนายวีรชัยผู้เพียงใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ให้การต้อนรับ
คณะทำงานสนับสนุนโครงการเขื่อนทดน้ำผาจุกประชุมติดตามความคืบหน้าพร้อมวางแผนรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตชลประทาน
ที่ห้องประชุมสำนักงานชั่วคราวโครงการเขื่อนทดน้ำผาจุกบ้านคลองนาพงตำบลผาจุกอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นายวีรชัยผู้เพียงใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานการประชุมรับฟังความคิดเห็นคณะทำงานโดยรับทราบการรายงานความคืบหน้าการแก้ปัญหาลดผลกระทบความคืบหน้าการเวนคืนที่ดินโดยมีการวางแผนทำการมีส่วนร่วมและรับฟังความคิดเห็นของผู้นำท้องถิ่นและราษฎรในเขตพื้นที่ชลประทานต่อไปพร้อมนี้ยังได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมความคืบหน้าในการก่อสร้างเขื่อนทดน้ำเขื่อนผาจุกด้วย
ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 17 พร้อมคณะตรวจติดตามผลการดำเนินงานโครงการด้านต่างๆของจังหวัดอุตรดิตถ์
นางสาวอัมพวรรณเจริญกุลผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 17 พร้อมคณะได้แก่นายสมพงษ์อรุณโรจน์ปัญญาผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยนายธนิตนุ่มนวลผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานเดินทางมาประชุมตรวจราชการแบบบูรณาการปี 2558 รอบที่ 1 ที่จังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีนายวีรชัยผู้เพียงใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ให้การต้อนรับและร่วมประชุมมีส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องชี้แจงในประเด็นการตรวจติดตามที่รับผิดชอบและไปตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาชนบทในพื้นที่ประยุกต์อันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านโป่งปุ้นหมู่ที่ 3 ตำบลห้วยมุ่นมีนายอำเภอน้ำปาดให้การต้อนรับและในโอกาสอันใกล้นี้ทางคณะผู้ตรวจจะได้เรียนเชิญนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีมาลงพื้นที่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยค่ะ
กิจกรรมออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของด่านแม่ขมันอำเภอลับแลเป็นไปด้วยรอยยิ้มของพี่น้องประชาชน
นายสุชาติธีระวงศ์พิทักษ์ปลัดจังหวัดอุตรดิตถ์ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์และนำคณะหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้บริการออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2558 พร้อมรับทราบปัญหาความต้องการของประชาชนให้ได้รับการบรรเทาทุกข์ณ วัดด่านแม่ขมัน อำเภอลับแล ซึ่งมีนายอำเภอลับแลพร้อมหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดอำเภอ ผู้บริหารอปท.กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนให้การต้อนรับ และร่วมกิจกรรมจำนวนมาก
ในหมวดของความมั่นคง จังหวัดอุตรดิตถ์จัดกิจกรรมรวมพลังเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์กองกำลังผสมพลเรือนเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนประจำปี 2558
10 กุมภาพันธ์ 2558 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนปีที่ 61 เป็นการระลึกถึงวีรกรรมของสมาชิกอาสารักษาดินแดนที่อุทิศชีวิตเพื่อชาติบ้านเมือง ตลอดจนสมาชิกอาสารักษาดินแดนทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่แบ่งเบาภารกิจของฝ่ายปกครองทหารและตำรวจในการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายใน ซึ่งจังหวัดอุตรดิตถ์ได้จัดกิจกรรมโดยมีการสวนสนามและกล่าวคำปฏิญาณตนของสมาชิกอส.พรส.ชรบ.และอปพร.จำนวน 325 นาย มีนายกองเอกชัดกิตินพดลผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธี ณ บริเวณสนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหักโดยมีกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอหัวหน้าส่วนราชการร่วมในพิธีจำนวนมาก
สรุปข่าวเด่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2558 ในเดือนนี้ผมภวัฒน์ ศรีสมบูรณ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์และคุณสุรีแสงทองผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับพบกับเราได้ใหม่ในเดือนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ